คณะทำงานติดตามการขับเคลื่อนนโยบายเทศบาลเมืองสตูล ด้านการจัดการขยะมูลฝอย คำแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรีเมืองสตูล ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินงานด้านสาธารณสุขอย่างมีคุณภาพ สอง เสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายด้านสาธารณสุขพื้นฐานในชุมชน สาม ปรับปรุงพัฒนาตลาดสดหาบเร่แผงลอยให้ถูกสุขลักษณะ สี่ ส่งเสริมและรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีของเมืองอย่างยั่งยืน ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีจิตสำนึก หก จัดการขยะมูลฝอยอย่างมีระบบและถูกสุขลักษณะ และ เจ็ด ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ป่าชายเลนเสื่อมโทรม เทศบาลเมืองสตูล มีพื้นที่ หกจุดแปด ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากร สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน มีจำนวนครัวเรือน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ควบคุมกำกับดูแลโดย นายยูโซบดอละ รองนายกเทศมนตรีเมืองสตูล นางวรนุชศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายสุภกิจสัจกุล หัวหน้าฝ่ายงานบริหารสาธารณสุข ดูแลงานรักษาความสะอาด ดูแลศูนย์กำจัดขยะมูลฝอย งานรักษาความสะอาด ควบคุมกำกับดูแลโดยนายสุภกิจสัจกุล มีคณะทำงาน นางสาวรุจนาคชฤทธิ์ นางสาวรัตนายูดี นายณัฐวุฒิทิพรักษ์ นางจันจุราตันติหาชัย นางชนิภาเพ็ญสวัสดิ์ นายวรัญยูฉิมหาด โดยมีนายปิยกุลวงกระจ่าง เป็นหัวหน้ากลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง พนักงานกวาดขยะ สิบเอ็ด คน งานฌาปนกิจ สอง คน โดยดูแลถนนสตูลธานี ถนนเรืองฤทธิ์จรูน ถนนปานชูรำลึก ถนนบุรีวานิช ถนนสมันตรประดิษฐ์ ถนนยาตราสวัสดี และถนนราชอุทิศ กลุ่มที่สอง มีพนักงานกวาดขยะจำนวน สิบสาม คน ดูแลถนนสมันตรประดิษฐ์ ถนนสฤษดิ์ภูมินาถ ถนนราชอุทิศ ถนนสถิตยุติธรรม ถนนติรสถิต และถนนศุลกานุกูล ตารางการเดินรถเก็บขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองสตูล มีรถเก็บขนขยะจำนวน เจ็ด คัน พนักงานขับรถจำนวน เจ็ด คน พนักงานท้ายรถ ยี่สิบเอ็ด คน รถขยะคันที่หนึ่ง ป้ายทะเบียนบจสามแปดเก้าห้า เป็นรถกระบะเล็กเทข้าง มีนายมะอุเสนแดงกุลเป็นพนักงานขับรถ รถขยะคันที่สอง ป้ายทะเบียน แปดศูนย์สองแปดสามสี่ รถหกล้ออัดท้าย มีนายอาหลนอาดำเป็นพนักงานขับรถ รถขยะคันที่สาม ป้ายทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่เก้า รถหกล้อใหญ่อัดท้าย มีนายอำนวยชูเย็นเป็นพนักงานขับรถ รถขยะคันที่สี่ ป้ายทะเบียน แปดศูนย์สี่สามเก้าแปด รถหกล้อใหญ่อัดท้าย มีนายประภาสแสงสุรินทร์เป็นพนักงานขับรถ รถขยะคันที่ห้า ป้ายทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าเก้า เป็นรถคอนเทนเนอร์ มีนายประคินเย็นทั่วเป็นพนักงานขับรถ รถขยะคันที่หก ป้ายทะเบียน แปดศูนย์สามเจ็ดสองสอง รถหกล้อใหญ่อัดท้าย มีนายบุญจองเย็นทั่วเป็นพนักงานขับรถ และรถขยะคันที่เจ็ด ป้ายทะเบียน แปดศูนย์สองสองแปดแปด รถหกล้อใหญ่อัดท้าย มีนายอาคมสงนุ้ยเป็นพนักงานขับรถ รถเก็บขนขยะเทศบาลเมืองสตูล มีการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บขยะด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการติดตามด้วยระบบ จี พี เอส เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่มีการดูแลซ่อมบำรุงรถเก็บขนขยะ ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอย ควบคุมและกำกับดูแลโดย นายสุภกิจสัจกุล นางสาวรุษนาคชฤทธิ์ นางสาวรัตนายูดี นายณัฐวุฒิทิพรักษ์ นายอามาตย์หวันยาหวา ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลเมืองสตูล มีเนื้อที่ หกสิบห้า ไร่ ตั้งอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเจ๊บีลัง ห่างจากเทศบาลเมืองสตูล สิบเจ็ด กิโลเมตร รับปริมาณขยะวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัน เป็นขยะของเทศบาลเมืองสตูลวันละ ยี่สิบ ตัน ที่เหลือมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆอีก สิบเจ็ด แห่งที่ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกำจัดขยะ มีเทศบาลตำบลเจ๊บีลัง เทศบาลตำบลควนโพ องค์การบริหารส่วนตำบลเจ๊บีลัง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควน องค์การบริหารส่วนตำบลควนขัน องค์การบริหารส่วนตำบลเกตรี องค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อ องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน องค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ องค์การบริหารส่วนตำบลตันหยงโป องค์การบริหารส่วนตำบลวังประจัน องค์การบริหารส่วนตำบลตำมะลัง องค์การบริหารส่วนตำบลควนโพ เทศบาลตำบลฉลุง เทศบาลตำบลคลองขุด ยังไม่เคยใช้บริการ และองค์การบริหารส่วนตำบลปูยู ยังไม่เคยใช้บริการ
เทศบาลเมืองสตูลให้ความสำคัญกับการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการบริหารการจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งได้กำหนดให้มีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเป็นไปตามนโยบายและวิสัยทัศน์ คือ เมืองสตูลเป็นเมืองที่มีการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ดี เช่น ถนน ท่อระบายน้ำ ไฟฟ้าสาธารณะ ประปา ครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งสาธารณูปโภค และสาธารณูปการ สภาพภูมิทัศน์ของเมืองสวยงาม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด ปราศจากมลพิษต่างๆ ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ มุ่งเน้นการรักษาสิ่งแวดล้อม ให้มีสภาพที่ดี สมดุลยั่งยืน โดยให้องค์กรที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ตามแนวทางสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม และบำบัดฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งเทศบาลเมืองสตูลมีนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยแบบต้นทาง กลางทาง และปลายทาง และได้รับความร่วมมือจากชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชน